ครับผมสันติทุเรียนเมืองหน้าด่าน มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง การปรับแก้เนาะ ในสวน ก็คือที่สวนผมนี่ เจอปัญหาที่ว่า ช่วงฝนเร่งเนาะ บาง2-3เดือนครับผม นี่แหละฝนตกเร่ง2-3เดือนมานี่ มันเกิดอาการ ใบเหลืองร่วงเนาะ ก็คือ แปลงนี่นะ มันมีอยู่ประมาณ2แถวนี่แหละครับ 2-3แถวนี่แหละที่ว่ามีปัญหาเนาะ ก็คือดินเอียงอยู่ แต่ว่าการปลูกเสมอเนาะต้นมันยกบ่ได้ยกขึ้น นี่แหละครับผม ก็เลยเอาแมคโครมาลอกร่อง ลอกร่องขึ้น ให้มันเป็นร่องน้ำตรงกลางเนาะ เพราะว่าจากที่บ่ได้ลอกร่องนี่มันจะไหล ผ่านเข้ามาโคนทุเรียนเลยครับ นี่แหละ มันจะเฮ็ดต้นให้เฮาใบเหลืองเนาะใบเหลืองโทรมยอดบ่เดิน ครับนี่แหละ ก็คือมื้อนี้ก็ได้มาปรับดิน ถมโคนเข้าไปอีกครับ ก็คือความเสียหายก็บ่หลายหรอกครับรู้ตัวทัน ยอดกำลังออกครับต้นนี้ก็ได้ ครับยอดกำลังเดิน ก็คือการรักษาของผมผมจะใส่เมทาเนาะยาฆ่าเชื้อรา มาราดโคน นี่คือการปรับแก้เนาะ เพราะว่าผม จากที่เอาแมคโคร มาลอกแล้วผมบ่ได้อัพคลิป เรื่องเกี่ยวกับต้นทุเรียนเนาะว่ามันใบเหลืองใบหล่น นี่แหละครับผมก็เลยจะมาบอกให้ฟังว่าวิธีการแก้ของสวนสันตินี่ ฝนเร่งๆนี่ เฮ็ดจั่งใด ในเมื่อน้ำขังอยู่โคนเนาะ ผมเอาแมคโครมาลอกเลย ลอกร่องกลางนี่ออก ให้มันเป็นร่องกลาง ให้น้ำมาโลดแล่นลงร่อง เพราะว่าตอนที่ผมยังบ่ลอกน้ำมันจะไหลมาจากเทิงนะครับไหลผ่านมาตลอดเลย น้ำมันจะบ่แห้งในร่องมันจะบ่แห้งเนาะ ก็คือต้นนี้ก็ เพิ่งปรับโคนเข้าไปแล้ว นี่แหละครับผม ก็คือผมจะใส่เมทาเนาะมาราดโคน ราดโคนแล้วก็มันหยุดชะงักก็คือใบ มันหยุดร่วง ก็คือว่ามีต้นนี่แหละที่มีปัญหาหนักๆกว่าหมู่ แต่ว่าใบก็หยุดแล้วแต่ว่าผมได้เอาดินมาถม ลอดตีนโคนที่เป็นน้ำขังเนาะ ตัวนี้ แต่ว่าต้นอื่นก็บ่มีปัญหาครับฟื้นแล้วครับผม นี่แหละ มันจะเป็นร่องน้ำดินก็ ดินเหนียวครับ ล็อกนี่ ดินเหนียวปนทรายนิดจักหน่อยครับ ตัวนี้ก็คือยังปรับแก้บ่แล้วเนาะ ปรับดินเข้าใต้โคนบ่แล้ว ก็คือผมจะใส่เมทานี่ ลาดพื้นเลยครับ นี่แหละ ยาฆ่าเชื้อราเนาะราดพื้น ลดไปเลยครับ ผสมแบบเข้มข้นถังสีหนึ่ง ราดโค่นไป นี่นะครับยอดไม้กำลังออก ก็คือใบตัวนี้ก็บ่อันใหญ่ครับมันจะแทบสิล้นพุ่นละ มันใบเหลืองบานนี้มาแก่ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวได้ใบชุดใหม่มานี่ยอดชุดใหม่มาเดี๋ยวใบชุดเก่านี่จะสลัดทิ้ง เดี๋ยวก็ได้ยอดใหม่ตัวนี้มาครับ แต่ว่าต้องตกใจครับผมตัวนี้ ขอแค่เฮารู้ตัวทัน ก็บ่แม่นว่าจะปล่อยให้มันเหลืองเบิดต้นจังมาแก้เด้อครับใบร่นเบิดต้นจังมาแก้เฮาเริ่มรู้ว่าอาการมันเริ่มสิบ่ดีแล้วเฮารีบเลยครับฟ้าวเลย การแก้ พู้นล่ะครับ เจ้าของสวน กำลังปรับ พื้นที่อยู่ครับ ก็ได้ คือความเสียหายบ่หลายครับ อยู่ประมาณ5-6ต้นแต่ว่าก็ฟื้นแล้วล่ะ ตัวนี้ ก็เริ่มฟื้นแล้ว ต้นนี้ก็ใส่เมทามาลาดครับ 3-4 ต้น นี่แหละ ลาดพื้นลาดโคนเนาะยอดกำลังออกครับ ยอดกำลังเดิน ก็คือว่าภาพรวมนี่ก็ ถือว่าโอเคครับ ก็ผลเสียหายบ่หลาย ก็มีแต่ต้นเดียวนะครับถ้าฟังอาการเบิ่งว่ามันจะ ช้าหรือเร็วมันสิฟื้นครับผม ตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ตกอยู่ครับตกบ่เร่งเพราะว่าฝนนี่ก็เริ่มห่างออกแล้ว ก็คือตกแต่ยามตอนแลงครับกลางเว็นบ่ตก ก็เลยได้มีโอกาสมันมีแสงเข้าเนาะ มันก็จะฟื้นเร็วแน่ครับตัวนี้ ก็คือคลิปนี้คันไผ ว่า อยากทดลองใส่ก็ใส่ได้ครับผมเมทาเนาะไปราดพื้นท่องก็บ่แพงครับ ตัวนี้ ราคาก็บ่แพง เพราะว่าการ ปลูกเราต้องมีการรักษา เราจะจับจุดได้ว่าสมควรเฮ็ดตอนไหนตอนไหนครับคันเราบ่ทัน นี่แหละ ก็คือตัวนี้ถือว่าปรับแก้ทันครับ ก็คือยอดใหม่กำลังเดินออกมา นี่แหละครับผม แต่ว่าฟื้นตัวก็สิช้าแหน่จักหน่อยแต่ว่าคันยอดใหม่ได้มานี่ก็คือ เริ่ม ให้มันแก่พุ่นล่ะครับได้ใบอีกชุดสองมากำลัง จังสิเริ่มฉีดยา ตัวนี้ ไปชุดแรกเราจะพึ่งฉีดครับก็คือการฟื้นต้นนี่เราจะพึ่งไปฉีดปุ๋ยฉีดยามัน ลดแต่ยาทางพื้นก็พอตัวนี้ เนาะ ทางใบนี่ยดเลยครับทางดินก็งด นี่แหละครับ ก็คือใบพวกนี้มันสิหล่นครับ ต่อไปนี่มันจะได้ยอดใหม่ออกมานี่มันจังสิได้เต็มครับนี่แหละ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มฟื้นครับ ก็คือบ่ต้องตกใจครับคันยอดเดินก็คือคืนมาแล้ว ตัวนี้ คือเบิ่งลักษณะดินนะครับ อันนี้ผมใส่เมท่าเนาะ ดินเป็นตมเลยครับนี่แหละ ก็คือทุเรียนบ่ได้มักน้ำขังน้ำแฉะเนาะนี่เป็นตมเลย ก็คือยังอยู่รอดครับ นี่แหละ แต่ว่าเราก็ควรสิปรับแก้มันเนาะก็บ่จำเป็นต้องว่าจะให้มันเป็นตมจังซี่เพราะว่าการเจริญเติบโตมันก็จะบ่ได้ นี่แหละครับผม เพราะว่าเป็นดินเหนียว เป็นตมไปเลย ก็คือที่สวนไผก็ มีปัญหาก็ลองไปทดลองใส่เบิ่งครับผมบ่เสียหายเพราะว่าที่สวนผมก็ถือว่าผ่านไปแล้วยอดเดินแล้ว นี่แหละ ก็คืออยากแชร์แนวทางประสบการณ์ ให้สำหรับมือใหม่เนาะที่ว่า ปลูกไปแล้วเป็นหยังต้นมันคือเหลืองคือส้มเขาก็เอายา ไปราดโคนคือสวนสันตินี่แหละ ก็คือคันแม่นคลิปนี้มีประโยชน์เนาะ ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ให้สันติเนี่ยเพื่อ ให้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่วิธีการปรับแก้ของทุเรียนเนาะ ต้นเหลืองใบร่นเกิดจากระบบ รากเสียหาย นี่แหละครับผม ทุเรียนอีสานเฮาปรับแก้ได้ครับ นี่แหละ ก็คือรู้จักปลูกรู้จักแก้ครับผมตัวนี้ ในสวนสันติเนาะ ครับผม ก็คือคลิปนี้คันถืกใจก็ แชร์ต่อๆกันครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับสวนสันติเนาะแชร์ประสบการณ์เรื่องการเฮ็ดสวนทุเรียน บ่มีกักครับ ก็คือแนวทางสวนสันติเฮ็ดจั่งใดก็คือจะลงคลิปไปจั่งซั้นก็คือบ่มีการ เว้าโกหกดอกครับเพราะว่าจะเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทาง ให้สำหรับมือใหม่ที่การจะเฮ็ดสวนนี่ ให้ได้ผลผลิตเนาะไปปลูกไผก็อยากได้ครับผม ก็คือคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ